ทันทีที่ภาพ teaser ตัวอย่างละคร Wanida ยิงออกอากาศครั้งแรกในรายการสีสันบันเทิงสด ก็มี เอส เอ็ม เอส จากแฟนคลับ ติ๊กและแอฟ ระดมกรี๊ดเข้ามาไม่หยุดค่ะ เรียกว่า feedback แรงตั้งแต่ยังไม่ลงจอ ต้องบอกว่าผู้จัดพี่ดาหทัยรัตน์จับคู่มาได้อย่างเหมาะสมที่สุด พระเอกติ๊กเจษฎาพรกับภาพการเป็นทหารหล่อสะกดใจสาว ส่วนนางเอกแอฟทักษอรก็เปลี่ยนเป็นแก่นเซียวแสนซนสุดดื้อเป็นครั้งแรกค่ะ และทั้งคู่ก็ยังต้องเรียนพิเศษเพื่อมาแสดงในเรื่องนี้กันมากมายหลายวิชาค่ะ ทั้งขี่ม้าเต้นลีลาตีเทนนิส รำฉุยฉาย สีไวโอลิน รับรองว่าจะโชว์ความสง่างามปะทะทั้งคารม ทั้งฝีมือให้ได้ดูกันสมการรอคอยเลยล่ะค่ะ
ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับมันเป็นสไตล์ ย้อนยุคครับ
ปีอะไรคะปีนี้พศอะไรคะ
เอ่อสองพัน
สอง สองสี่อะไรคะ
สองสี่เก้าเก้าครับ
อ๋อก็อยากให้ชมฉากสวยๆอย่างนี้กันนะคะ ในเรื่อง Wanida เนี่ยมีฉากสวยๆอย่างนี้ให้ชมกันมากมายเลยแล้วก็ยังมีวิวสวยๆให้ดูกัน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี